อ่ะเด็กๆวันนี้ขออนุญาตมีดแป๊บนึงนะคะนะเดี๋ยว ครูจะมีนะคะ ไอเดียในการทำโครงงานให้อีกนิดนึงวันก่อนเป็นอะไรนะ เรื่องอะไร อัตราส่วนทองคำใช่ไหมที่เราทำการ เอ่อสำรวจใช่ไหมคะสำรวจทดสอบทดสอบว่าในร่างกายของเรามีขนาดเท่าไหร่แล้วก็วัดเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมี แอปพลิเคชันอันนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเทอมหน้าระเบียบวิจัยเนี่ยก็จะเป็น สองศูนย์สองสองหก จะเป็นการเอ่อใช้งานโปรแกรม จี เอส ที เคยได้ยินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ่าไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสมมติว่ามัน จี เอส ที มันอาจจะลงแล้วมีปัญหาก็จะมีตัวนึงเข้ามาช่วยก็คือตัว Geogebra เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเผื่อจะเป็นไอเดียแบบ เอาไว้ ไว้เล่นไว้ทำโครงงานไว้อะไรก็ได้นะคะ ลองดูอีกทีหนึงอ่ะเด็กๆได้ยินเสียงครูหรือเปล่าเอ่ย ทักทายหน่อยเร็ว
ได้ยินเสียงครับ
โอเคโอเคเมื่อสักครู่นี้เรียนวิชาครูอะไรครูคุณครูธวัชชัยไหมคะใช่เปล่าลูก
ที่กับครูวรรณธิดาครับ
อ๋อโอเค ไม่ใช่เรียนคณิตเนาะค่ะเมื่อกี้ไม่ใช่คณิตใช่ไหมลูก ดูเด็กน้อยมามาสอนด้วยโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้อาจจะมีคุณครูหลายๆท่านเข้ามานะคะนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าครูเข้ามาเราก็ทำความเคารพคุณครูนะคุณครูจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะการสอนด้วยอันนี้กี่คนแล้วเอ่ยเดี๋ยวครูอยากดูสิบเอ็ดคนโอเค นะก็ เออเดี๋ยวครูจะขออนุญาตนำเสนอ นะขออนุญาตนำเสนอเลยแล้วกันนะคะว่า ว่าเราได้เรียนอะไรไปบ้างแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการติดตั้งนะก่อนอื่นนำเสนอก่อนเลยอ่ะก็ที แชร์หน้าจอ แชร์
หน้าจอคืออะไรหรอ
อ่ะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดู
อะไร ก็
เอ่อแป๊บนึงนะลูก อ่ะ เห็นหน้าจอบ้างหรือยังเอ่ย เห็นหน้าจอครูบ้างยังคะ เห็นไหมเห็นรูปไหมเห็นรูปเพื่อนเปล่า อ่ะเด็กๆส่งเสียงมาได้นะคะ หนูเห็นหน้าจอที่แชร์ยังเห็นยังคะ
เห็นครับ
อ่าโอเคนะคะ นี่คือถ้าใครได้เข้าไปเล่นสัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์ถัดไปก่อนหน้านะคะก็จะ ได้เข้าไปทำนะคะเกี่ยวกับ tangram นะคะงาน tangram นะคะที่อยู่ในเอกสารของครูแต่ว่า โครงงาน tangram มันก็จะเกี่ยวกับเอกสารที่ มากแต่ว่านี่คือเข้าไปสำรวจในเว็บไซต์ซึ่งหลายๆคนเข้าไปลองเล่นแล้วนะคะเพื่อนทักมาว่าอ่ะหนูเข้าไปแล้วนะก็แต่งรูปให้ครูนะคะเออก็อ่าบางคนก็เข้าไปทำแคปมาดูว่าต่อรูป ทำเว็บไซต์แล้วแต่นะคะบางคนก็ใส่ชื่อใส่ที่มาไม่มีปัญหาไม่จะไม่ใส่ก็ไม่ว่ากันนะคะบางคนใส่มานี่คนนี้น่ารักมากเลยนะคะแล้วตัวเข้ามายัง <laughs> easy มากๆค่ะมีว่าด้วยน่ารักเพื่อนห้องเรา จี พี หนึ่งทับหนึ่งนะคะเจียนันเข้ามายังลูก เจนันเข้ามายังนี่เจนันต่อ tangram นะคะ ตามรูปที่เขาให้ต่อนะคะ ถึงเลเวลหกเลยเยี่ยมเลยนะคะ อ่า หลายๆคนก็ลองต่อแล้ว แล้วก็ส่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูนี่มีหนึ่งทับสองด้วยนะคะ ปาริดาหนึ่งทับสอง จี พี หนึ่งทับสองนะคะทำมาหลายรูปเลยนะคะ ก็ได้ชื่นชม เอ่อผลงานเด็กๆก็ มีความสุข happy นะคะ อ่า แล้วก็มีอะไรนะโครงงานมันก่อนก่อนหน้านั้นที่เล่าให้ฟังก็คือ อัตราส่วนทองคำนะคะ อัตราส่วนทองคำก็ หลายหลายคนส่งเข้ามานะคะครูแค่แคปหน้าจอมาให้ดูบางบางรูปนะคะ ก็ไปวัดความยาวมาอ่าไปวัดส่วนสูงเออสำรวจความยาวระหว่างไหนถึงไหนอะไรเงี้ยนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวจะชวนเด็กๆนะคะ ไปใช้ Geogebra on mobile นะคะ วิธีการก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ซีเรียสนะคะ คือมันก็ไม่ได้หนักเครื่องมากนักเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทำแบบนี้นะคะ ยังเห็นหน้าจอครูอยู่เปล่า ถ้าสมมุติว่าหน้าจอค้างยังไงเด็กๆทักมาได้นะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะวันก่อนสอนพี่ๆม สี่ ปรากฏว่าหน้าจอมันค้างอยู่ที่หน้าเนี่ยโหลดแอปพลิเคชัน Play Store แล้วพี่ๆก็งงว่าครูกำลังอธิบายเรื่องอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหน้าจอค้างทักมาเลยครูเอค่ะหน้าจอค้างค่ะนะบอกได้เลยนะคะ ไหนหัวหน้าห้องเข้ามายังลูก
เข้ามาแล้วค่ะ
หัวหน้า มาแล้วนะโอเคคุณครูถ้าคุณครูท่านใดเข้ามาคุณครูแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้เด็กทำความเคารพแล้วก็เอ่อ เอ่อให้คุณครูได้ทักทายเด็กๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ เด็กจะได้
สวัสดีค่ะพี่เอ
อ๋อคุณครูจอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าห้องบอกเคารพหน่อยลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีค่ะ
ก็
ู
เป็นอีกท่านหนึ่งที่ครูมีความเชี่ยวชาญเป็นกรรมการ เอ เอส พี ด้วยนะคะ ในแต่ละปีแล้วครูก็จะนะคะเข้าไปช่วยดูครูสอนว่าครูสอนเป็นไงโอเคใช้ใช้โปรแกรม แล้วค่ะ ก็บอกได้เลยเดี๋ยว เด็ก นิดนึงแต่ถ้าหนูจะลองฝึก พื้นฐานของการใช้พวกโปรแกรมพลวัตเนี่ยใช้แบบ GeoGebra นะคะเมื่อก่อนคุณแนะนำที่ที่เป็นอันตัวบนสุดเป็นเครื่องคิดเลขกราฟิก พอดกราฟทำได้แต่วันนี้ วันนี้ที่ครูเอาตัวนี้ค่ะตัวที่สามนะตัวที่สามที่เป็นรูปวงกลมกับสามเหลี่ยมเดี๋ยวถ้าเด็กๆลอง search นะคะเข้า เข้า App Store Play Store แล้วลอง GeoGebra ตัวนี้แล้วเอาตัวที่มันเป็นสามเหลี่ยมวงกลมนะคะเข้าไปนะคะแล้วเราก็โหลดนะคะไม่ได้หนักเครื่องมากนะลองโหลดดูได้นะคะ ไปเป็นกรรมการ จี เอส พี มาหลายๆปีก่อนแล้วก็ มีเพื่อนๆกรรมการด้วยกันก็เลยแนะนำว่าเออใช้ตัวนี้ก็ได้นะเด็กๆก็จะได้ใช้งานได้ในมือถือมันก็ไม่หนักเครื่องมากเออเพราะว่าบางที จี เอส พี เอออาจจะอยู่ในมือถือไม่ได้ต้องอยู่ในคอมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราลองนะคะเรียนรู้กับ แบบเนี้ยเราก็จะได้รู้จักนิยามของจุดนิยามของเส้นนะคะอ่ะ โอเค เออยังไม่ได้เช็คชื่อกันเลย <laughs> หัวหน้าห้องเข้ามาใช่ไหมลูกหัวหน้าห้องอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อ่าโอเคหนูยังมองเห็นที่ครูกำลังติดตั้งโปรแกรมอยู่ใช่ไหมลูก
หนูเห็นหน้าจอดำ
อ๋อหน้าจอดำเหรอ หน้าจอเป็นไงนะ
หน้าจอดำค่ะ
หน้าจอดำหน้าจอเป็นไงนะลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะหยุดแชร์
จอดำ
หน้าจอดำโอเคเอาครูจอย <laughs> คุณครูจอยสวัสดีจ้าเดี๋ยวเอ่อหน้าจอดำถ้าหน้าจอดำต้องแชร์ใหม่แชร์ใหม่ เออถ้าหน้าจอดำยังไงต้องบอกครูนะใครก็ได้บอกครูเลยนะคะครูจะได้ดีใจว่าอ้าวโอเคหน้าจอมันดำเดี๋ยวครูจะได้ทำให้มันใหม่ หน้าจอไม่ดำแล้วใช่ไหม หน้าจอเป็น GeoGebra หรือยังลูก เห็นแล้วนะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะโอเคครูจอยขอบคุณมากเลยบางทีเด็กๆเกิดครูไม่ยอมบอกอ่ะอ่ะทีนี้เราจะไปเรียนรู้การใช้ GeoGebra เออนะคะอันนี้เป็น GeoGebra อีกเวอร์ชันหนึ่ง คนละอันกับของที่พี่ที่ครูสอนพี่ม สี่ นะคะอันนี้มันจะ เน้นที่เลขาคณิตค่อนข้างมากหน่อยนะคะก็ เป็นไงนะคะอ่ะถ้าเราเข้าไปเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวครูจะอัพคลิปนี้ให้ลองดูอีกทีนึงเผื่อว่าวันนี้ไม่สะดวกนะคะก็ลองเอาเข้าไปดูก็คือนะคะมันก็จะมีเครื่องมือเครื่องมือ นะคะเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะนะคะ ก็มี จุดอืมเราลงจุดอ่ะจุดทั้งหลายทั้งปวงที่เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะแล้วจุดมันอยู่ตรงไหนนะคะเราสามารถให้มันแสดงกราฟแสดงแกนแสดงกริดได้นะคะมาที่ตัวนี้เนาะตัวเครื่องมือควบคุมนะคะแสดงแกนเราก็เปิดตัว R มีแกน x แกน y เราก็เริ่มคุ้นแล้วอ๋อฉันรู้จักแล้วแกน x เป็นแกนนอนที่ครูสอนฉันแกน y เป็นแกนตั้งอ่ะตอนนี้พิกัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะก็ให้มันลงจุดได้นะคะ อ่ะดูต่อดูต่อนะคะ เราอาจจะนะคะเคลื่อนที่จุดเวลาถ้าสมมติเราค้างเครื่องมือจุดไว้ให้เราไปกดอีกทีนึงมันก็จะเป็นจุดเดิมหรือจะเป็นจุดใหม่ถ้าเราอยากจะเคลื่อนที่ฉันอยากจะเคลื่อนที่จุด B จุด A ทุกทุกอันมาอยู่ที่นะคะ จตุภาคเดียวกันหมดเลยอ่ะก็ก็ไปเคลื่อนที่จิ้มที่เคลื่อนที่นะคะแล้วก็อ่ะลากมันมาก็แล้วแต่นะคะนี่ก็เป็นการเคลื่อนที่นะคะมันเป็นฟังก์ชันต่างๆของใน Geogebra เขานะคะอ่ะสมมติว่าเราอยากจะเล่นรูปหลายเหลี่ยมบ้างนะคะเออรูปอะไรอาจจะเป็นสามเหลี่ยมอ่ะอันนี้ได้สามแล้วกลับมาที่จุดเดิมนะคะถ้าจะเป็นหลายๆอันก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรก็แล้วแต่นะคะกลับมาที่จุดเดิมก็ได้เป็นโพลีกอนต่างๆนะคะมานี้อ่ะหรือแม้กระทั่งนะคะสมมติเราอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเส้นตรงอ่ะเด็กๆเด็กๆเอ่อ แป๊บนึงค่ะ <laughs> เด็กๆรู้จักเส้นตรงไหมเส้นตรงมีนิยามว่าไงเส้นตรง เส้นตรงนิยามว่าไงเอออ่ะลองแสดงแกนก่อน เส้นตรงเป็นไงลูกเส้นตรงนะคะ I love you อ่ะหลบไปพอดีเด็กๆลูกๆมากวนใจจังเลย <laughs> อ่ะโอเคดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเส้นตรงถ้าลองจิ้มตัวนี้เส้นตรงนะคะใครรู้จักนิยามเส้นตรงบ้าง อ่ะเส้นตรงมีจุด นะคะเส้นตรงเนี่ยมันเป็นไงมันความยาวเป็นไงลูก ความยาวคือไม่จำกัดจริงเปล่าไม่รู้ต้องลองดูจริงไหมเนี่ยเอ้ยครูเอพูดหนูไม่เชื่อหรอกความยาวอยู่ที่ เอ บี น่าเลยเลื่อนไปปรากฏเป็นไงคะ เออมันก็ไป มันก็ไปเรื่อยๆเนาะความยาวเออนี่มันเป็นแบบพลวัตที่เราเห็นตามนิยามของคณิตศาสตร์เลยค่ะมันไปเรื่อยๆมันไปถึงไหนไม่รู้ลองลองไปเล่นดูนะคะ น้องเก่งแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่สอนน้าจอยอยู่ในสายนะน้าจอยอยู่ในสายนะเดี๋ยวให้น้าจอยดูเลยนะน้าจอยอยู่ในสายเปล่า <laughs> ครูจอยอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
เออคุณครูจอยอยู่นี่เดี๋ยวให้น้าจอยเลยนะเขินแล้วการยิ้มหน้าแดง <laughs> แป๊บหนึ่งพี่เก่งอ่าโอเค คุณครูท่านไหนอยู่ในสายนะคะต้องต้องขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาเยี่ยมชมนะคะแต่ว่า A แคปหน้าจอแล้วส่งเสียงได้เดี๋ยวหน้าจอจะได้ขึ้นไปแล้วอยู่ติดรูปภาพคุณครูนะคะ อ่ะโอเคอันนี้ให้ไอเดียเด็กๆในการให้เรียนรู้ เลขาคณิตเบื้องต้นในการทำโครงงานนะคะอ่ะโอเคอันนี้คืออะไรนี่คือเส้นตรงนะคะเราสามารถขยับจุด A จุด B แล้วแต่เรานะคะได้เลยนะคะแต่นิยามของเส้นตรงก็เป็นไงลูกก็ยังให้เราเห็นอยู่ว่าอ๋อมันมันไปเรื่อยๆมันมันไม่สุดเลยครูเอหนูหาขอบไม่สุดเอาเลื่อนลองเลื่อนไปถ้ายังไม่ว่างถ้าอยากจะเลื่อนถึงไหนก็เลื่อนไปนะคะนี่คือเส้นตรงอ่ะดูต่อ แล้วต่อเลยนะเดี๋ยวให้นักเรียนดูนะคุณครูคุณครูอะไรคะคุณครูเป๊กเหรอคะสวัสดีค่ะ
เข้าทันไหมอ่ะ ครับสวัสดีครับ
ค่ะนักเรียนทำความเคารพ
พี่แก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยจี๊ดโตแล้วอะ
อืม
ใครรู้บ้าง
เอวาพ่อบอกมานอน
พี่เป๊กว่าอะไรนะคะ อ่ะ ตอนตอนนี้หน้าจอยังดำอยู่ไหมคะ หน้าจอพี่
ไม่ค่ะ
ไม่ยังยังเป็นอยู่เนาะโอเคอ่ะเมื่อกี้เราศึกษานิยามเส้นตรงแล้วนะคะ จากเลโบแอปพลวัตเพราะฉะนั้นเราไปดูรังสีนะเด็กอาจจะเคยเรียนรังสีมาตอนประถมแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูนี้รังสีต้องลงไงลงจุดปลายหนึ่งจุดแล้วลงอีกจุดหนึ่งปุ๊บอ่าเป็นรังสีขึ้นมาเลยนะคะ แล้วทำไมมันต่างกับไอ้นี่ยังไง มันต่างจากนี่ไงลูกมันต่างกับเส้นตรงไงก็คือนะคะ เส้นตรงนี้มันไปสองฝั่งใช่ไหมคะนี่รังสีมันมาแค่ฝั่งเดียวนี่ทาง B เนี่ยไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดอ่าแสดงแกนก็ได้ลืมยังวิธีแสดงแกนของเรานะคะ จริงๆเครื่องมือวิธีการใช้งาน มีมากมายอินเทอร์เน็ตแต่วันนี้ครูพูดเบื้องต้นก่อนนะคะ เรามาที่ตรงนี้เนาะไอตัว เออเหมือนเนี่ยค่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวเฟืองมานะคะเราแสดงแกนแสดงกริดแล้วแต่นักเด็กจะให้แสดงกริดแสดงอะไรก็ได้นะคะ ลองดู นะคะอ่ะโอเค คุณชายคุณชายก็ร้องอีกแล้วร้องทุกรอบเลยที่เปิดห้องเรียน โอเคเพราะฉะนั้นนี่คือรังสีนะคะ
ไปก่อนนะพาลูกนอนก่อนนะ
เขาทะเลาะกันค่ะ นี่มาดูพี่นักเรียนก่อนพี่น้องมาดูพี่นักเรียนก่อนเร็วเออมันมาดูพี่นักเรียนก่อนเร็วๆสวัสดีลูกไปยัง เออนะคะ อ่าไหนๆแล้วคุณครูอยู่ไหนอ่ะสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตหยุดแชร์ก่อนหยุดแชร์อ่าอ๋อโอเคนี่น้อง น้องซีดมาด้วยครูแขกสวัสดีค่ะครูแขกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนอ่ะเปิดกล้องก่อนอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่กล้อง ร้องไห้เลย อ่าโอเคนะคะ ก็คือนะคะวันนี้ให้ลองเด็กๆอ่ะลอง ดูลองดูว่าสามารถโหลด Geogebra on mobile ได้ไหมแล้วก็ลอง แล้วก็ลองเอาไปศึกษาเนี่ยลองไปเล่นดูจริงๆนะคะ เส้นตรงจุดอะไรต่างๆ เนี่ยนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียในการทำโครงงานนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกมุมนะคะโพลีกอนอีกนิดนึงนะคะ เพราะวันก่อนได้เล่นแทนแกรมเล่นอะไรบ้างแล้วเนาะโอเค ค่ะคุณนำเสนอต่อคุณนำเสนอหน้าจอต่อดูน้องนอนกินนมได้ไหม อ่าโอเคขอบคุณคุณทุกท่านมากเลยค่ะ เออยู่ในเอคลิปจอเออ่านคลิปเอาไว้ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
คุณครูตามสะดวกได้เลยเดี๋ยวเอก็จะโพสต์เด็กเรื่อยๆก่อน จะ
นี่ครับ
สอนต่อนะคะจะโมต่อพี่เป๊กขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่าแล้วคุณจะ คุณจะนี่ต่อนะลูก เดี๋ยวจะพาไปดู Geogebra ต่อนิดนึงอ่านแชร์หน้าจอก่อน อ่าเริ่มแชร์เริ่มแชร์ปึ๊บ ไหนไหมน้องกล้องเห็นยังอ่ะเริ่มแชร์ต่อนะ ก็เราไปดูเลขาคณิตกันต่ออ่ะสมมุติว่าเราอยากจะทำไง นะคะเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับพวกนี้บ้างหรือเปล่านะ เออตอนนี้เรียนเลขาคณิตเรื่องอะไรสามมิติหรือเปล่ามหนึ่งเห็นคุณครูเห็นครูพัชรีแจ้งว่าช่วงนี้กำลังเรียนพวกสามมิติมองมุมบนมุมล่างใช่ไหม อ่านั่งก่อนนั่งก่อน นะคะมุมบนด้านหน้าด้านบนด้านล่างอ่ะนะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะวัดมุมอ่ะเราจะวัดมุมดูซิว่ามุมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเราอาจจะจิ้มไปที่จุดสามจุดอ่ะจิ้มไปที่มุมนะคะคำสั่ง measure การวัดแล้วก็ไปดูที่มุมอ่ะ D dog C cat แมวอ่ะ D dog C cat แมวแล้วก็ตัวนี้นะคะอ่ะได้มุมมาแล้วแปดสิบเอ็ดองศาอ่ะไม่พอใจจริงหรือเปล่าเราก็อาจจะทำการเคลื่อนที่นะคะขยับมันยืดอ่ะโอเคตอนนี้มุมมันก็กว้างขึ้นนะคะเรากำลังสนใจมุมของอะไรอยู่เนี่ย D dog นะคะ C แล้วก็ E อ่ะลองเล่นดูได้คืออย่างน้อยก็เป็นไอเดียนะคะให้เราว่าเฮ้ยเรามีเครื่องมือในการทำโครงงานนะคะเราอาจจะไม่อยากทำโครงงานแทนแกรมโครงงานประดิษฐ์เราอาจจะไม่อยากทำโครงงานอัตราส่วนทองคำเหมือนที่ ที่เพื่อนๆได้ที่เพื่อนๆเคยเอาไปไหนละทำเอาไว้ นะคะเราก็เอาตัวเนี้ยค่ะเอาตัวนะคะ Geogebra ตัวเนี้ยมาลองนั่งดูว่าเออมันก็เป็นเครื่องมืออีกอันของเราได้นะเราจะได้เอาไป เอาไปทำอะไรเอาไปทำโครงงานนะคะอันนี้โครงงานแทนแกรมนะโครงงานอัตราส่วนทองคำที่เรียนมันก่อนนะคะอ่าแทนแกรมแทนแกรมนะ on mobile นะคะอ่ะ ไหนละโมมากเกินไป เอาวัดมุมแล้วเนาะวัดมุมอ่ะมีวงกลมด้วยนะคะวงกลมเราก็สามารถสร้างวงกลมได้วงกลมมันก็สร้างได้หลายอย่างนะคะถ้าเดี๋ยวขออนุญาต delete ออกก่อน เคลียร์ออกหมดเลยนะ โอเคอ่ะถ้าเราเข้ามาหน้าแรกๆมันก็จะเจอแค่นี้แค่เครื่องมือไม่กี่ตัวหนูก็จะตกใจแม่เหลือน้อยไปที่เพิ่มเพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมนะอ่ะวงกลม อันนี้วงกลมนี้มันมีการสร้างวงกลมหลายอย่างนะคะเช่นเดียวกับ จี เอส พี วงกลมที่มีจุดศูนย์กลาง หัวหน้าหัวหน้าจ๋าหัวหน้าแจ้งครูมาหน่อยหนูเห็นหน้าจอครูอยู่ไหมลูก
เห็นค่ะ
โอเคเป็นหน้าจอของโปรแกรม Geogebra เนาะ โอเค
ค่ะ
ได้โอเคได้ได้อ่ะเพราะฉะนั้นวงกลมนะคะอันนี้เราสร้างวงกลมแบบแรกวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางนะคะวิธีการสร้างก็จิ้มหนึ่งจุดก็จะได้จุดศูนย์กลางของวงกลมมาแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็จะกลายเป็นจุดบนนะคะจุดบนวงกลมนั่นเองนะคะวงกลมเราสามารถขยับจุดหรือว่าเคลื่อนที่ไปทั้งวงก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเรากำลังเลือก object ไหนอยู่ถ้าเรา object A อันนี้ก็คือจุดศูนย์กลางก็จะเปลี่ยนนะคะ เออนะคะถ้าเลือก object B ก็นะคะก็ขนาดของวงกลมก็จะเปลี่ยนไปนะคะหรือว่าถ้าเลือกวงกลมเองก็จะเปลี่ยนเคลื่อนที่วงกลม นะคะประมาณนี้เนาะอ่ะนะคะเดี๋ยวเทอมหน้าก็จะได้ศึกษา จี เอส พี หรือว่าถ้ามันติดขัดยังไงเราอาจจะใช้ Geogebra ช่วยเสริมได้เลยนะคะแต่เป็นคอร์สสองนั่นแหละระเบียบวิจัยอีกหนึ่งหนึ่งคอร์สนะคะศูนย์จุดห้าหน่วยกิตเจอครูครั้งเดียวแต่ว่านะคะเผื่อเอาเครื่องมือไปช่วยใช้อะไรต่างๆได้นะคะ อ่ะโอเควงกลมแบบที่สองทำไงสร้างวงกลมจากจุดศูนย์กลาง อีกแบบนึงทำไงเอ่ย คลิกปุ๊บเขาก็ให้ใส่รัศมีเช่นเราอยากจะใส่อ่ะรัศมีสามตกลงก็คือเขาไม่ได้ให้เราลงสองจุดแต่เป็นการลงจุดเดียวลงครั้งเดียวแต่ว่าให้เรากำหนดรัศมีเลย ก็จะมีโจทย์บางโจทย์ถ้าไปแข่งขัน จี เอส พี เขาก็จะให้มาว่าอ่าให้นักเรียนสร้างวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด ศูนย์ศูนย์และมีรัศมีเท่ากับห้าเซนติเมตรอะไรเงี้ยเราก็มีการ นะคะใส่ พี่ๆที่เขาไปแข่งขันก็จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้ในการสร้างก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าโอเค มีการสร้างวงเวียนอะไรเนี่ยวงเวียนเครื่องวงกลมนะคะ มันเขาก็จะมีเครื่องเขาก็จะมีตัวที่บอกนะคะ ข้อความว่าให้เนี่ยเรื่องจุดศูนย์กลางแล้วก็จุดสองจุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีตัวที่เราช่วยเราได้นะคะอ่ะอีกนิดนึงดูนี้หน่อยดูนี้หน่อยไม่เห็นแบบๆนะคะ จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางเราอาจจะมีจุดอยู่สามจุด จุดอยู่สามจุดจืดจืดอ่ะลงจุดก่อนลงจุดจุดกึ่งกลางไปไหนละ นะคะ จุดกึ่งกลางนะคะถ้าเรามีจุดอยู่สามจุดอ่ะเขาจะสร้างจุดกึ่งกลางเราถามว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเราก็ลองขยับนะคะ ไม่ว่าจะขยับจุด B ไปตรงไหนนะคะ มันก็เป็นไงลูกมัน C มันก็อยู่ตรงกลางเสมอเพราะเขาสร้างฟังก์ชันเป็นจุดกึ่งกลางให้กับเรานะคะ จุดจุด C นี่จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง A กับ B ประมาณนี้นะคะนะเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าใครเคยเล่น จี เอส พี มานะคะ ใครเคยสัมผัส จี เอส พี มามันก็จะลักษณะคล้ายกันหรือแม้กระทั่งใครที่เคยจับ Geogebra มานะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสก็คืออย่างน้อยวันนี้ได้เปิดโลกทัศน์ว่าเออ มันมีแบบนี้นะเราสามารถลองเล่นลองเคลื่อนที่ลอง นะคะสำรวจมันได้ก็เป็นโปรแกรมสำรวจชนิดหนึ่งอ่ะหลายเหลี่ยมหลายเหลี่ยม นะคะหลายเหลี่ยม <laughs> น้องกล้องไปแล้วค่ะน้องกล้องครู <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวแบบน้องกล้องอ่ะนะคะ หลายเหลี่ยมเมื่อกี้ทักให้ดูแล้วนะคะลงจุดไปเลยหนึ่งสองสามนะคะ ตอนนี้เป็นเป็นร่างๆไว้ ถ้าไม่กลับไปที่จุดเดิมมันก็จะไม่จบนะ มันก็จะเป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะถ้ากลับไปที่จุดเดิมมันก็จะกลายเป็นนะคะโพลีกอนกี่เหลี่ยมก็ว่าไปนะคะเราอาจจะวัดอะไรลูก อาจจะวัด วัดมุมของมันก็ได้ อาจจะสร้างโครงงานบอกว่า เออ รูป n เหลี่ยมมีมุมภายในเท่าไหร่ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีตัวนะคะทฤษฎีบทหรือว่าตัวที่มันเป็นสมบัติสมบัติมันอยู่แล้วแต่เราเนี่ยเรามาทำการศึกษาของเราเองเพราะฉะนั้นเราก็เอานี่เลยเอามุมเออมุมนะคะ วัดมุมนะคะ N M L เออได้มุมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เราก็ลองเล่นดูสำรวจดูว่า นะคะว่าอ๋อมุมมันเป็นแบบนี้เองนะแล้วถ้าผลรวมของมุมเป็นเท่าไหร่นะคะคอร์สเทอมคอร์สเทอมที่แล้วคุณครูสอนพี่ๆ gifted เหมือนกันตอนนี้ขึ้นมสองนะคะ ให้ฝึกทำรูป n เหลี่ยมนะคะ ด้านเท่ามุมเท่าเหมือนกันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังวันนี้แนะนำเบื้องต้นประมาณเท่านี้นะคะ ให้พวกเราได้รู้จักบ้างอ่ะโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ อยากให้เด็กๆลองเข้าไปโหลด แอปนะคะ GeoGebra ดูก่อน ถ้าถ้าใครสะดวกลองโหลดแล้วก็นะคะ ลองสร้างอะไรสักอย่างสองอย่างส่งมาให้ครูดูว่าโอเคหนูลองเล่นบ้างแล้วลองสำรวจมาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะได้เลยถ้าใครสะดวกนะคะใครไม่สะดวกอะไรก็ทักทายมาครูเอค่ะรู้ติดค่ะตัวนี้อะไรเงี้ยแจ้งมาได้นะคะ โอเคเปล่านะ นะคะเด็กๆนะระหว่างนี้ลองเล่นๆดูละกันเดี๋ยวครูกลับมาคุยกับพวกเราก่อน <laughs> อาจจะไม่แชร์หน้าจอแล้วโอเค เอ่อ หยุดแชร์ก่อนหยุดแชร์ก่อนหยุดแชร์ โอเคนะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงวิธีการใช้งานจะแจ้งปล่อยให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาติดขัดว่าคุยขาหนูโหลดไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องโหลดก็ได้นะคะแต่ถ้าใครโหลดสะดวกเนี่ยก็ลองโหลดดูแล้วก็ ลองเล่นดูหาไอเดีย เก๋ๆนะคะมาดูเผื่อว่าเราจะได้โครงงานชิ้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากก็ได้โปรเจกต์เล็กๆของเราเองนะคะน้อยเราได้ฝึกทำเนาะโอเคไหมนะคะเวลาที่เหลือประมาณสักกี่นาที อีกสักยี่สิบนาทีอ่ะลองโหลดดูก่อนแล้วครูจะรอครูจะรอดูในในไลน์ห้องนะคะใครที่โหลดแล้วลองเล่นบ้างแล้วเอาลงจุดลงแรงแล้วเนี่ยก็ทักทายใส่อัลบั้มมาได้ใช่ไหม นะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเลขที่สามสองทักทายกูหน่อยเห็นเข้ามาอยู่ สามสองเงียบเลยเอาไม่เป็นไรกรพัฒน์ก็ได้ลูก
ครับ
เออเรารู้แล้วว่ามาเพราะว่าคุณเห็นอยู่ไหมโอเคตกลงวันนี้ อะไรนะลูก ตกลงวันนี้เราเรียนเรากำลังไปสำรวจแอปพลิเคชันอะไรนะลืมละ กรพัฒน์บอกไม่รู้เหมือนกัน Geogebra นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะวิธีการเข้าก็เข้าแบบเดิมนะคะอีกทีนึงเดี๋ยวบอกวิธีการเข้าอีกทีนึงนะคะ อ่ะโอเคไปที่นะคะไปที่แอปพลิเคชันนะคะ Play Store App Store นะคะแล้วแต่ของหนูนะ แล้วก็ นะคะ ขออภัย แล้วเราไป search Geogebra นะคะลองเล่นก่อนได้นะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับวิชาคณิตของเราด้วยแล้วก็ได้ทำโปรเจกต์เล็กๆอีกอันหนึ่งนะคะนอกเหนือจากไอเดียต่างๆที่ให้ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงงานสำรวจอัตราส่วนทองคำนะคะโครงงานเกี่ยวกับ การประดิษฐ์ นะคะอ่ะลองไป search ตัวนี้เนาะค่ะเข้า Geogebra แต่ตัวแรกตัวแรกก็คือจะเป็นการพอดกราฟเราไม่ต้องเอาก็ได้นะของพี่เขานะคะเราก็ไปดูตรงที่เลขาคณิตพลวัตของเรานะคะตัวที่สามตัวนี้ที่เป็นรูปวงกลมกับสามเหลี่ยมนะคะ G G E คือ G นะคะแล้วก็ตัว O แล้วก็ G E G แล้วก็ B R A Geogebra นะคะลองไป ลงบ้างนะคะใครลงให้แล้วก็ลองสร้างจุดสร้างมุมแล้ววัดมุมมาให้ครูดูก็ได้นะคะอาจจะสร้าง ห้าเหลี่ยม เออแล้วก็วัดมุมให้ครูดูแล้วดูดิว่ามุมภายในของห้าเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่อาจจะวาดอีกอันหนึ่งหกเหลี่ยมนะคะหกเหลี่ยมแล้วมุมภายในเป็นเท่าไหร่ นะคะเออ ลองเล่นดูได้เลยแล้วก็ลองแคปหน้าจอส่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆกันโอเคไหมนะคะ อ่ะอย่างเงี้ยครูสร้างห้าเหลี่ยมนะสร้างห้าเหลี่ยมแล้วใช่ปะสร้างห้าเหลี่ยมแล้วนะคะ อาจจะวัดทุกมุมเลยแล้วเอามาบวกกันเออใช่ได้อ่ะหกเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมเรารู้แล้วภายในสามร้อยหกสิบเนี่ยก็มุมภายในสี่เหลี่ยมสามร้อยหกสิบมุมภายในห้าเหลี่ยมเท่าไหร่หกเหลี่ยมเท่าไหร่แล้วก็ลองหาดูเป็นการทำงานแบบสำรวจเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยนะคะเป็นโปรเจกต์เล็กของเราอ่ะลองเล่นดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเด็กทำในคาบก่อนจะได้ไม่กินคาบคนอื่นไม่กินคาบท่านอื่นนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ เราหยุดนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปดูกันในอัลบั้มนะคะอัลบั้มที่คุณจะสร้างในไลน์แล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวขอดูไฟก่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวหัวหน้าบอกนะคะหัวหน้าบอกคนลบก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในในอัลบั้มอีกทีนะลูกนะใครที่สะดวกโหลดโหลดเลยนะคะใครที่ไม่สะดวกโหลดก็ทักทายมาว่าโอเคเดี๋ยวผมยังติดขัดตรงนี้อะไรก็ว่ามานะอ่ะหัวหน้าบอกจ้า
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
จ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณได้เดี๋ยวคุณสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วยังไงนะคะเอาคุณแป๋วสวัสดีจ้าเดี๋ยวให้คุณสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วก็ใครโหลดมาแล้วก็ส่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะเฮ้ยเพื่อนเราได้รูปนี้เราทำแบบนี้อะไรเงี้ยได้เลยนะคะโอเคอ่ะแล้วเจอกันจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับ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 